สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะพามารู้จักกับเคล็ดลับในการนำพาชีวิตของเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และความร่ำรวยด้วยคำว่ากตัญญูครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าความกตัญญูนั้นคืออะไร ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า ความกตัญญูนั้นก็คือความรู้คุณ อันหมายถึงการเป็นผู้ที่มีจิตใจกระจ่าง มีปัญญาบริบูรณ์ รู้อุปการะคุณที่ผู้อื่นกระทำแก่ตน หรือผู้ใดก็ตามที่ทำคุณแก่ตน ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม อย่างเช่น เลี้ยงดู สั่งสอน ให้ที่พัก หรือให้งานทำเป็นต้น ก็ระลึกถึงด้วยความซาบซึ้งอยู่เสมอ ไม่ลืมอุปการะคุณเหล่านั้น หรืออีกในหนึ่งท่านว่าความกตัญญูนั้นหมายถึงความรู้บุญ หรือรู้อุปการะของบุญที่ตนเองทำไว้ รู้ว่าที่ตนเองพ้นจากภัยอันตรายต่างๆได้ดีมีสุขอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็เพราะบุญทั้งหลายที่เคยทำไว้ในอดีตส่งผลมาให้ จึงไม่ลืมอุปการะคุณของบุญเหล่านั้น และตั้งใจสร้างบุญใหม่ให้มากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งรวมความแล้วท่านว่าความกตัญญูก็คือการรู้จักบุญคุณ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นบุญ หรือมีคุณต่อตนเอง แล้วก็ตามระลึกถึงด้วยความซาบซึ้งใจ และสิ่งที่ควรแก่ความกตัญญูท่านว่ามีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง กตัญญูต่อบุคคล อันได้แก่ไม่ว่าใครก็ตามที่เคยมีพระคุณต่อเรา ไม่ว่าจะมากน้อยเพียงใด จะต้องกตัญญูรู้คุณท่าน และติดตามระลึกถึงเสมอด้วยความซาบซึ้ง พยายามหาโอกาสตอบแทนพระคุณท่าน โดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ พระมหากษัตริย์ หรือผู้ปกครองที่ทรงทศพิธราชธรรม เราจะต้องระลึกถึงพระคุณของท่านให้มากๆครับ สอง กตัญญูต่อสัตว์ อันได้แก่สัตว์ที่มีคุณต่อเรา อย่างเช่น ช้าง ม้า วัว ควาย ที่เราใช้งาน เราจะต้องใช้งานด้วยความกรุณาปราณี ไม่เฆี่ยนตีมากเกินไป หรืออย่าใช้แรงงานหนักจนเป็นการทรมาน พยายามเลี้ยงดูให้อาหาร อย่าให้อดอยาก และให้นอนให้พักผ่อนตามเวลา ซึ่งครูบาอาจารย์ท่านได้ยกตัวอย่างในเรื่องความกตัญญูต่อสัตว์เอาไว้ว่า ในสมัยก่อนพุทธกาลมีอยู่วันหนึ่ง พระเจ้ากรุงราชคฤห์เสด็จประพาสอุทยาน และได้บรรทมหลับในอุทยานนั้น ขณะเดียวกันก็มีงูเห่าตัวหนึ่งเลื้อยเข้ามา และกำลังจะฉกกัดพระองค์ เผอิญมีกระแตตัวหนึ่งที่อยู่บนต้นไม้มาเห็นเข้า จึงได้ร้องเสียงดังขึ้น พระองค์จึงสะดุ้งตื่น และก็ได้ไล่งูให้หนีไปทันเวลา พระองค์จึงทรงระลึกถึงคุณของกระแตว่าเป็นผู้ช่วยชีวิตของพระองค์ไว้ จึงรับสั่งให้พระราชทานเหยื่อแก่กระแตในอุทยานแห่งนั้นทุกวัน และห้ามไม่ให้ใครทำอันตรายกระแตในอุทยานนั้น ซึ่งต่อมาก็คือเวฬุวันมหาวิหาร เป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาครับ สาม กตัญญูต่อสิ่งของ อันได้แก่สิ่งใดก็ตามที่มีคุณต่อเรา เช่น หนังสือธรรมะ หนังสือเรียน สถานที่ศึกษา วัด ต้นไม้ ป่าไม้ หรือวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการประกอบอาชีพ ท่านว่าเราควรจะต้องปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านั้นให้ดี ไม่ลบหลู่ ไม่ดูแคลน หรือไม่ทำลาย อย่างเช่นบางท่านใช้ไม้คานหาบของขายจนสามารถตั้งตัวได้ และร่ำรวยขึ้นมา ก็ไม่ทิ้งไม้คานนั้น ก็ยังคิดถึงคุณของไม้คานอยู่ ถือเป็นของคู่ชีวิตที่คอยช่วยเหลือตนเองจนสร้างฐานะขึ้นมาได้ จึงเลี่ยมทองเก็บไว้เป็นที่ระลึก หรืออย่าว่าแต่คนที่เราได้พึ่งพาอาศัย แม้แต่ต้นไม้ที่อาศัยร่มเงา เราก็ไม่ควรจะหักกิ่งหักใบของมัน หากเราได้พักอาศัย นั่งหรือนอนใต้ร่มเงาของต้นไม้แล้ว ท่านว่าถ้าหากยังขืนหักกิ่งก้านใบ หรือเด็ดยอดขุดรากถากเปลือก คนผู้นั้นชื่อว่าทำร้ายทำลายมิตร เป็นคนชั่วช้า จะมีแต่ความอัปมงคลรออยู่เบื้องหน้าครับ สี่ กตัญญูต่อบุญ อันได้แก่รู้ว่าการที่คนเราเกิดมามีอายุยืนยาว มีร่างกายแข็งแรง มีผิวพรรณดี มีสติปัญญา เฉลียวฉลาด มีความสุข ความเจริญ มีความก้าวหน้า มีทรัพย์สมบัติมาก ก็เพราะมาจากผลบุญ หรือเราจะไปสวรรค์ไปนิพพานได้ก็เพราะบุญ ท่านว่าทุกอย่างล้วนสำเร็จได้ด้วยบุญ ทั้งบุญเก่าที่ได้สะสมมาดีแล้ว และบุญใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเพิ่ม จึงมีความรู้คุณของบุญ มีความอ่อนน้อมถ่อมตัว ไม่ดูถูกบุญ และไม่ประมาทในการสร้างบุญใหม่เพิ่มครับ ห้า กตัญญูต่อตนเอง อันได้แก่รู้ว่าร่างกายของเรานี้เป็นอุปกรณ์สำคัญที่เราจะได้อาศัยเพื่อใช้ในการสร้างความดี ใช้ในการสร้างบุญกุศลต่างๆ เพื่อความสุขความเจริญก้าวหน้าแก่ตนเองต่อไป จึงทนุถนอมดูแลร่างกายรักษาสุขภาพให้ดี ไม่ทำลายด้วยการหลงในอบายมุขต่างๆ และไม่นำร่างกายนี้ไปประกอบความชั่ว อย่างเช่นฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ หรือเจ้าชู้เป็นต้น อันเป็นการทำลายตนเองครับ ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า การที่คนเราจะมีความคิดใฝ่ดีนั้น จะต้องตั้งใจทำความดี และสร้างสมคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัว ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก และที่ยากยิ่งกว่านั้นก็คือทำอย่างไรจึงจะรักษาความตั้งใจที่ดีนั้นเอาไว้ โดยที่เราไม่ท้อถอยและไม่เลิกกลางคัน เพราะในการทำความดีย่อมมีอุปสรรค มีปัญหามาขัดขวาง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายนอกจากคนรอบข้าง จากสิ่งแวดล้อม ปัญหาภายในจากกิเลสที่รุมล้อมประดังกันเข้ามา ซึ่งการที่เราจะเอาตัวรอดยืนหยัดและสู้กับปัญหาทั้งหลายที่เข้ามาผจญโดยไม่ท้อถอย เราก็ต้องมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นั่นก็คือความกตัญญูครับ ส่วนอานิสงส์การมีความกตัญญูนั้น ท่านว่าจะทำให้รักษาคุณความดีเดิมเอาไว้ได้ ทำให้สร้างคุณความดีใหม่ได้อีก ทำให้เกิดสติไม่ประมาท ทำให้เกิดหิริโอตตัปปะ ทำให้เกิดขันติ ทำให้จิตใจผ่องใส มองโลกในแง่ดี ทำให้เป็นที่สรรเสริญของคนดี ทำให้มีคนอยากคบหาสมาคม ทำให้มนุษย์และเทวดาอยากช่วยเหลือ ทำให้ไม่มีเวรไม่มีภัย ทำให้ลาภผลทั้งหลายเกิดขึ้นได้ง่าย และทำให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ง่ายเช่นกันครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรมและข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ